สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวแปลงที่ดินที่ คลอง 16 นะครับฝั่งตะวันตกอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับตรงนี้เป็นแปลงที่ดินที่ติดถนนลาดยางด้านหลังจะติดคลอง 16 นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่ 3 งาน 79.4 ตารางวาครับขาดอีกแค่ 20 ตารางวาก็ 4 ไร่ครับตรงนี้ แปลงที่ดินตรงนี้จะสวยงามมากครับหน้ากว้างประมาณ 53 ครับลึกประมาณ 120 ครับโดยประมาณครับตรงนี้หน้ากว้างมากครับหาแปลงที่ดินที่ติดถนนลาดยางแล้วก็ติดคลองที่หน้ากว้างอย่างนี้หายากมากครับ แปลงที่ดินตัวนี้จะมีลำรางด้านข้างกว้างถึง 2 เมตรนะครับ จากคลอง 16 ถึงท้ายแปลงถึงหน้าถนนลาดยางครับจะเป็นลำรางสาธารณะกว้างถึง 2 เมตรครับแล้วก็ท้ายแปลงก็จะมีพื้นที่งอกถึงกว่า 200 กว่าตารางวาเลยนะครับเพราะพื้นที่งอกเยอะมากครับด้านท้ายแปลงเดี๋ยวผมก็ต้องพาไปชมแปลงที่ดินด้านท้ายแปลงให้ดูครับว่าพื้นที่งอกแค่ไหนครับพื้นที่งอกเยอะมากแล้วก็บรรยากาศดีมากครับสามารถทำเป็นเทอร์เรสออกไปทำเป็นบ้านสวนทำเป็นศาลา ทำที่จุดเช็คอินได้ครับด้านท้ายแปลงครับสวยงามมากแล้วก็มีเรือมีอะไรนั่งพายเรือไว้เล่นตอนเย็นๆได้ครับบรรยากาศเย็นสบายมากครับท้ายแปลงแล้วก็แปลงที่เราอยู่ติดใกล้ๆคาเฟ่ดูคลองครับใกล้ๆเพียงแค่ 50 เมตรครับก็ถึงแล้วครับตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นพื้นที่ที่ทำเลธุรกิจจริงๆครับตรงนี้ห่างจากถนน 305 เพียง 3 กิโลครับแล้วก็ห่างจากถนน ลำลูกกาเพียง 10 กิโลครับนี่ครับ ด้านขวามือเราไปก็ไปลำลูกกาได้ครับทะลุออกลำลูกกาแค่10 กิโลครับด้านซ้ายมือผมไปเนี่ยตรงไปนี่ก็ 3 กิโลครับถึงเส้นรังสิตนครนายกแล้วทางเข้าจะเป็นทางเข้าตรงที่ร้านอาหาร มองเธอคาเฟ่นะครับเป็นข้ามสะพานเข้ามาเลยครับตรงนี้ก็ตรงเข้ามาประมาณ 3 กิโลครับถึงแปลงที่ดินครับตรงนี้สวยงามมากครับแล้วก็อนาคตก็จะเป็นถนนสี่เลนนะครับดูระยะร่นครับ ดูที่หลักหมุดครับหลักหมุดจะเป็นสีแดงนะครับที่เห็นนะครับนะครับหลักหมุดและย่นจากเขตถนนไป 15 เมตรครับทั้งสองฝั่งเลยครับอนาคตก็จะเป็นถนนสี่เลนนะครับ แล้วแปลงที่ดินเราก็จะมีถนนเข้าไปถึงท้ายแปลงด้วยนะครับ ทำเรียบร้อยครับเป็นถนนคันดินครับ รถเข้าออกได้ครับ เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ดูด้วยนะครับว่า พื้นที่สวยแค่ไหนครับพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างสวยนะครับ นี่ครับนี่ ในแปลงก็จะมีต้นมะม่วงด้วยนะครับนี่ครับมีต้นมะม่วงดูแค่ดินครับดินปลูกอะไรก็งามครับ ที่เห็นเนี่ยสีเขียวนี่เป็นลูกข้าวนะครับแต่ก่อนก็ทำนาครับ ดินดีมากนะครับ ตรงนี้ นะครับ ในแปลงก็มีต้นมะม่วง2ต้นนะครับ คุณลูกค้าสนใจรีบติดต่อผมมาครับแปลงนี้ ทางเจ้าของขายอยู่ที่ตารางวาละ 6,500 บาทครับหรือตกอยู่ประมาณไร่ละ2.6 ล้านครับ หรือราคาก็สามารถต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ รีบติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ 0891584880 นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ